ถึงกับโห่เลยนะ คุณพ่อบอกว่าสองพันค่ะ ทุกคน
ไม่รู้เจอเอายางที่จะตั้งห้าร้อยเอายางดีก็ไม่ดี ยางดีนะอย่าถึงหนุ่มเดี๋ยวจบไม่ต้อง
โอ้ยร้อน
ส่วนรถก็เราก็จะซอยก็เราก็
ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเขาลดน้ำลดอะไร
อืมเราซอยเราก็เดี๋ยวไว้ผสมจีนนักมากันหยุดไล่วันด้วยนะ ที่เจ๊หยุดไล่วันกลับไปสงกรานต์ด้วยนะ แค่หยุด ห้าวันแล้ว
มันน่าจะมีแบบสายดีสายไม่ดีอ่ะ
สายสายยาง
ทุกคนมันน่าจะมีแบบ
มันมันขับตะกอนไม่ได้ไง
สายดีสายไม่ดีอะไรเงี้ย
อันนี้มันตะกอนมันไม่จับ
ฮะ
ตอนนี้มันยางลื่นตะกอนมันไม่จับสายไง
อ๋อ
มันไม่จับงานยางลื่น
อ๋อข้างในใช่ไหมหมายถึงตะกอนข้างในอะเหรอ
อ่า มันหาว่าอะไรเดี๋ยว
เราก็เลยไม่ได้ซื้อกันไกลเลยสิ
ใจอยู่ท้ายรถโลดเนี่ยมันโหลดมันไกลด้วยพอดีสองพันพอดีเนี่ยเรานี่ซื้อเข็มขัดมาสองเส้นก็เลยที่ ออกไปสี่สิบบาท สองพันพอดีเลย พันเจ็ดสิบ ตัวพอดีเลย
โอเคค่ะ ต้นอ้อยก็มาต้นอ้อยเป็นต้นอ้อยตอนที่อันนี้ค่ะตอนที่ยกเสา เขาผูกกับเสาเอกเสาโทไงต้นอ้อยต้นกล้วย ก็ไม่ตายนะไม่มีอะไรตายเลย ไม่มีอะไรตายเลย แต่ต้นมะเหมี่ยวแอบไหม้นิดนึง แต่รู้สึกเหมือนฟื้นแหละรอดอยู่ รอดอยู่เต่ายังอยู่ครบค่ะ ยังไม่มีปลาหรือเต่าที่ลอยตายเลยนะคะแต่ซื้อมายังไม่มีเลยแม้แต่ตัวเดียวยังไม่เห็นเลย ยังไม่เห็นเลย
เดี๋ยวผมมาห้อมเลย
หืม
ผมว่าห้อมเลยที่ ต้องลงไปสามลูกเหลือสามลูก
เดี๋ยวมันอยู่กับเราเราใส่ปุ๋ยลูกก็น่าจะจะจะใหญ่ดีอ่ะเขาเพราะบ้านเขาล้อมมาเขาไม่ได้ดูแลมันไง มัน
มาเรามีของหุ่มลูกด้วยแล้วมีนกมีอะไรมันจิกก็รอไปเลย ลูกดีจะตายนี่ มีออนดันแก
กินอาหารเดียวกันเหรอคะคืออะไรใช่ใช่ใช่มันมีแบบอาหารเม็ดเล็กอาหารปลามันกินได้ค่ะ อุ้ยแต่แต่แต่ต้นอ้อยใบเขียวดีมากเลยอ่ะ คนดูดิ มันฟื้นแล้วเนี่ย วันนั้นใบมันยังแบบเฉาๆอยู่เลยอ่ะนี่มันฟื้นแล้วต้นกล้วยต้นอ้อยใบมันฟื้นแล้ว ใบมันฟื้นหมดแล้ว ดินดีใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หลายต้นค่ะเดี๋ยวรอแดดร่มก่อนเดี๋ยวจะพาเดิน เดี๋ยวรอแดดแดดแดดร่มก่อน น้ำแรงไหมเนี่ย
แต่ดีแล้ว น้ำมันจะหมดยังเลยเนี่ยที่เดี๋ยวดูเลย
ฮะ
น้ำนะเราเอามาเราก็อยู่ที่เบอร์
ก็ไม่เป็นไรหมดเราก็ซื้อมาเติมหมดก็ซื้อมาเติม
นี่
ซื้อมาเลยถังมันแค่สามร้อยไม่ใช่เหรอเที่ยวนึงไง
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบเองซื้อมาเลย ของต้องใช้
เราจะนี่มันจะ เราใส่เยอะกว่าเขา
ใช่เขาขยันลดเองเขานะไม่ได้ใช้เขานะ แต่เขาก็รู้แหละว่า
ตายอะไรก็ปุบย้าย
เขาก็รู้ว่าถ้าไม่เขาไม่ลดก็ไม่มีใครลด <laughs> แต่ไม่ลดดิฉันก็จะมาลดของดิฉัน อันนี้ต้นอันนี้ค่ะ ต้นเออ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  นี่ต้องเอาเดี๋ยวเอา มานั่งมาไว้มุมนี้ดีกว่า ความสุข
ไกลก็เหมือนกันไกลที่ว่าที่บาทตัดต้นกิ่งไม้ที่บ้านนะ นี่ออกออกดอกเต็มเลยเนี่ย
อะไรอ่ะ
ออกเลยนะ
เออใช่ต้นมะกอกมันกำลังออกดอก เดี๋ยวได้กินลูกแน่
มันออกดอกดีจริงนะ มันหลังซ้าย ออกเต็มเลยเนี่ย
เดี๋ยวได้กินลูกมันแน่นอน สวยค่ะเพราะว่าต้นไม้มันเต็มแล้วไงมันก็เลยสวยแต่ต้นทางนี้ยังเอาโล่งอยู่เดี๋ยวสวยทุกมุมแหละทุกคนแต่ว่ามันยังไม่ เรายังไม่ทำบางมุมเรายังทำไม่ได้ ประปามีแล้วค่ะประปาเพิ่งมาลง ประปาเพิ่งมาลงแล้วเพิ่งขอประปาเข้าไป แต่ว่ารดน้ำอ่ะรดเอ่อประปารดน้ำน้ำไม่งามหรอก อันนี้น้ำที่รดเป็นน้ำบ่อนะซื้อมาเป็นน้ำบ่อค่ะน้ำบ่อมันจะเย็น แล้วมันจะมีตัวตัวอะไรอ่ะพวก อันนี้ที่มันมีประโยชน์กับพืชอ่ะ ถ้าเป็นน้ำบ่อน้ำอะไรอ่ะมันจะดีกว่าน้ำประปา ประปารดอะไรไม่งามหรอก <coughs> จริง อืม สู้น้ำบ่อไม่ได้เนี่ย ปลูกปุ๊บได้กินเลยเงินเนรมิตได้ทุกอย่าง เนี่ยอยู่ดีๆมีมะม่วงอยู่ในบ้านอ่ะ อยู่ดีๆมีมะม่วงอยู่ในบ้าน มีมะม่วงอยู่ในบ้าน อืม
อาหารเนี่ยอาหารเล็กอะมันหมดแล้วนะไว้ไปซื้อด้วย
ถุงเล็กก็เหรอ
อืม
นี่ นี่ม่วง แต่ลูกถือว่าลูกไม่ไม่ใหญ่เดี๋ยวมันอยู่กับดิฉันอ่ะดิฉันจะดิฉันจะให้งามทำให้งามเลยใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้มันให้มันงามอันนี้เขาล้อมไว้แล้วเขาไม่ได้ดูแลไม่อะไรไงลูกมันก็จะแกนแกนนิดนึงแต่ถ้าเดี๋ยวมันได้ดินดีได้อะไรดี อยู่กับเราได้ดินดีได้อะไรดีมันก็จะงาม อืม มันก็จะงาม ตอนนี้มันยังไม่งามหรอกเพราะว่ามัน อันนี้เป็นลำไย เอฟ ซี ให้มา ต้นลำไย ลำไยจาก เอฟ ซี เดี๋ยวเอาเดี๋ยวย้ายต้นอันนี้ก่อนย้ายที่นั่ง ลำไยจาก เอฟ ซี เขาให้มาเขาทักมาที่เขาทักไปที่เพจเขาบอกว่า เป็นเป็นไอ ลำไยพันธุ์นอกด้วยนะคะทุกคนมันชื่ออะไรก็ไม่รู้ดิฉัน จำไม่ได้ นี่ตรงนี้ต้องมาอยู่มุมนี้ เพราะว่า มุมนี้เป็นมุมที่ไม่มีอะไร มานั่งมาไว้มุมนี้ดีกว่า มุมนู้นต้นไม้เยอะ เออใช่ใช่น้ำบ่อจุลินทรีย์เยอะค่ะน้ำบ่อมันจะมีพวกจุลินทรีย์พวกแคลเซียมอะไรเงี้ย ไป บัวก็ไม่ตายนะคะทุกคนไม่ใช่ตายนะมันก็ยัง มันก็ยังสู้ของมันอยู่ รอให้มันขยายของมันไป แต่ดิฉันไม่ได้เอามันออกจากกระถางอะสิมันก็ไม่รู้จะงามได้แค่ไหนไม่รู้ สภาพบ่อสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย พอเริ่มมีน้ำพงน้ำพุมีเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไร มันก็มาเร็ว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  เร็ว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  ใช่มันเราไม่ได้เอากระถางออก ปลูกในกระถางมันก็จะไม่มันก็จะไม่ มันก็จะไม่เดิน มันก็จะไม่เดิน นี่ไงผักบุ้งนี่ไงที่พ่อเอามาลงนี่ทุกคนเห็นปะนี่ไงผักบุ้งนี่ไงเนี่ยมันก็มีอยู่นี่ไง ผักบุ้งงามเลยเนี่ย ผักบุ้งงามเลยเนี่ยผักบุ้งเนี้ยกินกับกินกับมาม่าอร่อยมากเลยนะ ผักบุ้งนา ผักบุ้งธรรมชาติกินกับ กินกับมาม่าต้มเอายอดมันต้มใส่มาม่า โอ้สายยางสายยางยาวได้ใจมากสายยางยาวได้ใจมาก จับจิตจับใจ สายยางยาวจับจิตจับใจมาก แต่ว่าเดี๋ยวเนี้ยต้อง ต้องย้ายให้พ่อย้าย กล้วยสองต้น กล้วยก็งาม ยิ่งถ้าเราใส่ใจมันนะถ้าเราใส่ใจมันนะทุกคน เออปลาเดี๋ยวให้ดูตอนแม่มาแล้วกัน ปลาเดี๋ยวให้ดูตอนแม่มานะคะเดี๋ยวแม่ตอนเย็นๆเนี่ยแม่เดินมา เออมะละกออยากปลูกอยู่ เดี๋ยวค่อยคิดคิดปลูกไปทีละอย่างค่ะ เดี๋ยวค่อยคิดปลูกไปทีละอย่าง มะละกอก็ว่าจะปลูกอยู่ค่ะเดี๋ยวค่อยคิดปลูก น้ำใช้ได้แต่ว่าลดไม่ได้เดี๋ยวน้ำมันแห้งเร็ว ไม่อยากไปยุ่งกับมันแล้วเพราะว่าเราเราเราปล่อยปลาไปแล้วค่ะ เราปล่อยปลาไปแล้วเดี๋ยวน้ำมันแห้งเร็ว ดิฉันซื้อน้ำมานู่นมีอยู่สามถังนู่นสามถังใหญ่หน่อยเห็นปะล่ะสีฟ้าๆนั่นน่ะ สีฟ้าๆนั่นน่ะซื้อน้ำมาใส่เอา เที่ยวละสามร้อยห้าสิบตั้งเยอะแยะใส่ได้ตั้งหลายถังนะสามร้อยห้าสิบอะ เต็มรถอะ อืม นะ ว่ากันไปทุกคน ว่ากันไปอืมพอแป๊บเดียวพ่อไปข้างบนนี่ก็ เดี๋ยวหน้าฝนจะมีน้ำมากใช่ค่ะใช่น้ำขึ้นสูงเลยนะหน้าฝนอะ ขึ้นสูงเลยนะคะหน้าฝนอะน้ำน้ำอะ ก็ ก็เลยแบบยังไม่อันนี้มัน ปลูกไว้ปลูกนู่นปลูกนี่ไว้ สวยคนบอกสวย ท่าใหม่ค่ะ ท่าใหม่จันทบุรี อยู่ท่าใหม่จันทบุรีค่ะว่างๆมาเที่ยวได้นะแถวท่าใหม่ ท่ามะท่าใหม่ ท่ามะท่าใหม่ ท่าใหม่จันทบุรี เสียงนงเสียงนกธรรมชาติ เดี๋ยวแดดมันจะมาอยู่ค่ะยังหรอกยังไม่ล่มหรอกล่มจริงๆอะห้าโมงครึ่ง ที่เนี้ยที่เนี้ยล่มล่มจะล่มจริงๆเลยแดดล่มเลยคือประมาณ ประมาณห้าโมงครึ่ง ใช่มุมนี้จะเห็นทุกอย่างเห็นบ้านด้วยเห็นไหมเห็นเสาบ้านไหมเนาะ สีน้ำเงินอะ มุมนี้จะเห็นทุกอย่างค่ะมุมนี้เห็นทุกอย่าง เคยมาแล้วนะท่าใหม่ มาเที่ยวได้อีก เดี๋ยวมุมนี้ทำศาลาเวลามองขึ้นไปก็จะเห็นบ้านค่ะเนี่ยบ้านจะอยู่ตรงนู้น บ้านจะสวยมากเลย จะเห็นบ้าน มองขึ้นไปจะเห็นบ้านข้างบนค่ะบ้านจะอยู่ข้างบน วันนี้เขาเทเสาแล้วก็คนงานหยุดแล้วค่ะเดี๋ยวหลังสงกรานต์ ก็จะมาทำอีกทีหลังสงกรานต์ หลังสงกรานต์เขาก็จะมาลุยงาน บ้านหรือวังบ้านค่ะ วังค่ะ ที่ดินแพงไหมไม่แพงค่ะเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ติดถนนใหญ่ มันไม่ได้อยู่ติดถนนใหญ่ค่ะมันอยู่ในซอกในซอย ตรงสีฟ้าฟ้าที่มีรั้วสีขาว สร้างอะไร สีฟ้าฟ้า ข้างหน้านั่นน่ะเหรอบ้านไงคะ บ้านไง บ้านไงนู่นน่ะบ้านน่ะกำลังทำบ้านอยู่น่ะ